สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจากหม่อมหลวงกลายเป็นคนยากไร้ออกไปช่วยคนไฟไหม้บ้านไม่เหลืออะไรเลยวันที่ 19 พฤษภาคมผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากทางอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีว่าจะเดินทางนำถุงยังชีพไปช่วยเหลือหม่อมหลวงละเมียดโตสนีอายุ 64 ปีซึ่งถูกไฟไหม้บ้านพักได้รับความเสียหายทั้งหลังที่บ้านเลขที่ 46 หมู่ที่ 3 ตำบลทวีวัฒนาอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีโดยเกิดเหตุเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางลงพื้นที่ที่จุดเกิดเหตุพบหม่อมหลวงละเมียดพร้อมกล่าวว่าเมื่อวานนี้ขณะที่เดินทางเข้าไปพบกับอพม.อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่อำเภอไทรน้อยเมื่อเวลา 10 นาฬิกาก็ได้รับโทรศัพท์จากพี่ชายว่าบ้านพักของตนเกิดไฟไหม้จึงรีบเดินทางกลับมาดูก็แทบหมดแรงเมื่อเห็นไฟไหม้บ้านจนได้รับความเสียหายไปหมดทั้งหลังแทบไม่เหลืออะไรให้ขนออกมาได้โดยเฉพาะตู้ไม้สักเก่าโบราณที่ตกทอดสืบต่อกันมาหม่อมหลวงละเมียดกล่าวว่าตนสืบเชื้อสายราชวงศ์มาจากพ่อคือหม่อมราชวงศ์สมจิตโตสนีที่ย้ายถิ่นฐานออกมาปักหลักทำอาชีพเกษตรกรที่อำเภอไทรน้อยโดยตนเกิดและเติบโตมาที่นี่ไม่คิดว่าเมื่อวานนี้ตนเตรียมถุงยังชีพเพื่อจะไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงแท้ๆตามหน้าที่อพม.มานานกว่า 5 ปีมาวันนี้ต้องกลายเป็นคนยากไร้หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่อุปกรณ์การเกษตรที่ใช้ทำมาหากินยังหมดสิ้นไม่เหลือไปกับกองไฟเมื่อวานนี้ตอนนี้แทบไม่เหลืออะไรติดตัวอยู่เลยนอกจากฐานันดรที่มีติดตัวเท่านั้นด้านหม่อมหลวงชูเกียรติโตสนีอายุ 68 ปีพี่ชายของหม่อมหลวงละเมียดที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าเมื่อวานนี้เวลาประมาณ 11 นาฬิกาตนได้ยินเสียงระเบิดมาจากเบเกอร์ของบ้านน้องสาวจึงรีบตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านในละแวกนั้นให้วิ่งมาดูก็พบว่าไฟได้ไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็วเนื่องจากบ้านเป็นไม้เก่าและชั้นล่างของบ้านยังมีอุปกรณ์ที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีอีกหลายชนิดทั้งน้ำมันดีเซลที่ใช้เติมเครื่องวิทน้ำปุ๋ยยูเรียยางรถยนต์จึงทำให้ไฟลุกลามไหม้ไปติดทั้งหลังอย่างรวดเร็วประมาณ 20 นาทีก็ไฟไหม้ทั้งหลังโดยที่ชาวบ้านช่วยกันดับไฟไม่ทันและไม่สามารถขนย้ายสิ่งของใดๆออกมาได้เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าสาเหตุไฟไหม้เกิดมาจากไฟฟ้าลัดวงจรค่าเสียหายประมาณ 500,000 กว่าบาทซึ่งทางหน่วยงานราชการเตรียมลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือหม่อมหลวงที่ตกยากรายนี้แล้วขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ